ท่านผู้ชมมาดูข้าวมะลิหนึ่งศูนย์ห้า อันนี้เป็นแปลงที่อยู่ที่บ้านหนองคูน้อยเนาะ อยู่อำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์ แปลงนี้จะบอกว่าตอนเริ่มต้นเนี่ยจะเป็นสี่ มีเก้าเกือบสิบไร่อะเนาะ เก้าไร่กว่าเกือบเต็มสิบไร่อะ มีอยู่ทั้งหมดก่อนหน้านี้มีสี่แปลง แล้วก็มาปรับเป็นแปลงเดียวเป็นนาแปลงใหญ่อะเนาะ ทีนี้การขั้นตอนการทำเนี่ย ก็คือส่งส่งดินอะไปตรวจสอบดูค่า แล้วก็หลังจากนั้นได้ผลตรวจมาก็จะส่งไปเอ่อ เอ่อจะมีการเอ่อ ใส่โดโลไมต์อะค่ะ เพราะว่าดินมันเป็นกรดเนาะ ก็ใส่โดโลไมต์แล้วก็ใส่ เอ่อปุ๋ยขี้ไก่ อ้อ ยังค่ะ ปลูกปอเทืองก่อน ปลูกปอเทือง แล้วก็มาใส่ปุ๋ยขี้ไก่ ปุ๋ยขี้ไก่เสร็จก็ขั้นตอนคือหว่าน พอหลังจากหว่านเสร็จก็ใส่ปุ๋ยเคมี ใส่ปุ๋ยเคมีเสร็จแล้วก็ พ่นยากำจัดเชื้อรา เพลี้ย แต่แปลงนี้ไม่ได้พ่นกำจัดหนอนก่อ ทีนี้อีกวิธีการหนึ่งก็คือพอ น่าจะต้นข้าวได้ประมาณสักหกสิบวันนะคะ ก็ใส่ปุ๋ยเกล็ด ปุ๋ยเกล็ด พ่น ใช่ใช่แยกแยกกันพ่นระหว่างระหว่างปุ๋ยเกล็ดกับพ่นยานี่แยกกัน เพราะว่าอยากให้มันได้ประสิทธิภาพเยอะเนาะ ก็เลยแยกแยกพ่นฮอร์โมนต่างหากที่เป็นปุ๋ยเกล็ดนะเนาะ ก็พ่นอยู่สองครั้งนะคะ เชื้อราก็สองครั้ง แล้วก็ ปุ๋ยเกล็ดก็สองครั้ง ผลออกมาเนี่ยเป็นที่น่าพอใจคือ แปลกจากปีที่แล้ว ปีที่แล้วไม่ได้บำรุงอะไรเลยนะคะ ก็ได้ข้าวแบบต้นไม่ ไม่โตเลยรวงก็เล็ก แต่ปีนี้แปลกตามาก คือ เราได้เรียนรู้เนาะ เราได้เรียนรู้การทำนา แล้วก็พอเราทำแบบนี้เราก็เห็นผลในรวงในรวงข้าวที่ที่ อย่างที่เห็นนะคะ เพราะฉะนั้นปีหน้าก็ดำเนินการตามนี้ต่อ